สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับผม เป็นเหรียญนะครับฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ครับของเจ้าคุณ แผ้วนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับพระราชมงคลวชิราคมนะครับ วัดลังมันนะครับหลวงปู่แผ้วท่านก็เป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับผมวัตถุมงคลท่านก็ เอาไปทดลองยิงก็ไม่ออกนะครับ แล้วก็ เกิดอุบัติเหตุป้องกันภัยให้โชคลาภ เนื้อนี้เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมทองแดง นะครับไม่รันหมายเลขแต่ว่ามีต่อโค้ด ครับต่อโค้ดนี่ฮะ พัสยศ พอพึ่งในพัสยศนะครับ นี่เป็นด้านหลัง สวยงดงามนะครับเหรียญรุ่นนี้ วัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วก็เวลาออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีราคาที่ดีขึ้นไปเยอะ นะครับราคาขึ้นนะครับเพราะผู้คนเนี่ยก็นิยม นะครับ แสวงหามาค่อยคอคล้องคอกัน มาพร้อมกล่องนะครับผม ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์วรพิเศษ พระราชมงคลวชิราคมหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับผมอายุ 99 ปี แนะนำให้เก็บนะครับผมต่อไปหายากแน่นอนนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้ว ถ้าสนใจนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ